ล้อรถเลย
ใช่ค่ะหลานสาวเห็นค่ะ
ในลานสาวเห็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ลานสาวเขาบอกว่าอธิษฐานยังไงนะ ขออะไรนะ
ขอองค์ปู่ว่าให้โชคหน่อย
ให้โชคหน่อย
หนู หนูจะทำบุญที่ไหนดีที่นี่ดีไหมหนูก็เลยว่าอย่างนี้
ว่าว่าอย่างนี้เลย
ค่ะให้ให้เป็นเงินทำบุญเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่าบุญหนูอาจจะอยู่ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งขอเลขสามตัวก็เลยเสี่ยงมาได้สองไม้ตอนแรกก็อือได้สองไม้สองตัวเหรอคะอ้าวเป็นสามตัว
เลขตัวไหนสามตัว
ก็เลขเลขเลขที่
เลขที่ศาล
เลขที่สามนะ
บอกไม่ได้เคลื่อน
ไม่เคลื่อน
พี่ทัศน์พี่ทัศน์เล่าให้ฟังหน่อยไม่ต้องบอกนะ
มัน
เลขอะไรนะพี่ทัศน์
ที่ศาลก็ สองแปดห้า
สองแปดห้าที่ศาลเขาเคยถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวถวาย ให้เขาอธิษฐานก่อนได้ไหมครับเนี่ย
โอ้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 
ไข่เออให้อธิษฐานทุกคนเลยจ้ะ
อะค่ะได้
ไข่ตัวนี้อาจจะให้โชคก็ได้ เพราะว่าไม่เคยมีไข่ที่ไข่ในล้อรถ นะไข่ในล้อรถนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตผมก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ ครับ
อืม ที่จริงถ้าคนอยู่ใกล้ๆพิทัศน์อาจจะคิดว่าแสดงก็ได้แต่ <laughs> มาจากไกลมากเลย
ไม่ได้แสดงค่ะมาจากชัยภูมิเลยค่ะ
ไม่ก็คุย นั่งเล่นคุยด้วยกันเรื่องหลวงปู่อย่างงู้นอย่างงี้พอดีผมบอกว่าถ้ามาหาหลวงปู่ตรงนี้ถ้าเดินสะดุดต่อก็ตีเป็นเลขถ้ารถ
โอ้
ถอยชนต้นนู้นต้นนี้ก็ตีเป็นทะเบียนรถก็ตีเป็นเลขพอดีพี่เดินเข้าไปก็เห็น บอกว่ารถ มีไก่อยู่ในล้อผมก็บอกว่าหลวงปู่น่าจะยังไม่ให้ไปก็รอดูก่อนให้ไก่ลง แต่ทีนี้มันไปไข่นี่ผมถ่ายวิดีโอไม่ติดเลย
โอ
ค้รับ
ถ่ายวีดีโอไม่ติดเลย
ครับเหมือนตกใจหรือทำอะไรไม่ถูกนี่ก็เพิ่งเคยเห็นด้วยครั้งแรกในชีวิต
อืม ผมก็ไม่เคยเห็น
ครับ
แต่ตอนเห็นไก่ก็คือหนูไปเอากระเป๋าเงิน
อืม
จะคล้ายๆจะมาแบบมาไหว้ปู่นี่แหละค่ะมาไหว้หลวงปู่นี่แหละจะไปเอากระเป๋าเงินมาไหว้หลวงปู่ด้วย
ขอโทษ
มาขอพรขอทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ ไก่ตัวผู้ที่ว่าที่ว่าอยู่ในรูปนั่นแหละค่ะ
โอ้
เดินตามมาหนูเปิดประตูแล้วก็มาร้องมองหน้าหนูป๊อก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 
ยินเสียงป๊อกป๊อกด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะร้องแล้วก็มองเลยหนูก็
โอ้
แกก็แบบคอก็แบบป๊อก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 อย่างเงี้ย
โอ้
หนูก็แบบอะไรวะอะไรแบบนั้นค่ะก็เลยเอากระเป๋าเงินสักพักก็เห็นแบบวน ตัวผู้ตัวเมียวนรถหนูก็
อืม สอง
มองสักพัก กลับมาก็เห็นไปนั่งทับกันอยู่ตรงล้อรถพอดี
อ๋อ ก็ไม่ได้ไล่อะไรเลย
ก็ไม่ได้ไล่ก็นั่งรอไป ไม่กล้าไล่
อืมไม่ ไม่กล้าเปิดประตู อ๋อ
รอจนมันคลอดเลย
เราจะคลอดออกมาเลยเนาะเสียดายมาไม่ทัน
แต่ก็ไม่นึกว่าจะฟักไข่
ก่อน ก่อนจะออกก่อนจะออกไข่ก็มีไก่ฝูง วิ่งไปหาก็ประมาณสิบยี่สิบตัว
ฝูงใหญ่อะค่ะ ฝูงใหญ่อะอยู่ดีๆ
อืม
ครับว่าน้องก็เห็นเหมือนกัน
ก็วิ่งมาทางเดียวกันตั้งหน้ามาก็ตกใจนึกว่าไก่จะมาจิกหนู
อ๋อ มาจิก
<laughs>
อืม
มาเป็นฝูงเลย
มาเป็นฝูงเลย
มาทั้งเล้าเลยมั้ง
มาทั้งหมดเลยพี่เมื่อกี้แต่พอ
อืม
อยู่ดีๆก็ตั้งหน้ามาเหมือน
มองไปที่ล้อรถก็เห็นไข่
อืม
ถ้าคนก็เหมือนจะวิ่งใส่นั่นแหละ
ออกพอดี
ครับ
โจมตี
สงสัยเลขจะออกเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดนะมันตัดไปแล้วไม่ให้ไลฟ์สดแล้ว
โอ้
ถ้าคุยเรื่อง ถ้าคุยเรื่องเลขหลวงปู่จะตัดเลยไม่ให้ไลฟ์สดได้ถ่ายได้
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเลขสามตัวตรงเนี้ยถ่ายเห็น
อืม
เครื่องโทรศัพท์ไม่มีใครถ่ายติดสักคนเลย แต่คนที่เขาเห็นก่อนเนี่ยเขาถูก อยู่สระแก้วตอนนั้น
พูด เขาไม่อยากพูด
ถ้า หมายพบคือพอดีถ้าหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้เด้อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งถ้าเป็นหลวงปู่แท้เนี่ย คือไม่ต้องบอกว่าห้ามถ่ายนะ เพราะหลวงปู่จะบอกคือหลวงปู่จะตัดเครื่องเองไม่ให้ถ่ายเลย
นี่ค่ะ
นี่คืออย่างนี้นะ
พี่เขาก็ถ่ายไม่ได้
คือถ้าหลวงปู่ไม่ให้ถ่ายคือไม่ต้องบอกว่าห้ามถ่ายนะ คือหลวงปู่ไม่ให้ถ่ายก็คือเครื่องก็ถ่ายไม่ได้แค่นั้นเอง คนอื่นก็ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่ให้ถ่ายก็คือไม่ให้ถ่ายเครื่องก็ดับไปเลย แต่ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายคือไม่ใช่หลวงปู่แท้ ถ้าคงแท้คือเครื่องดับไปเลยครับ ไม่ต้องบอก อันนี้คือหลวงปู่ผมรู้
ค่ะ
<laughs> ผมอยู่ที่นี่จนผมรู้หมดเลย ถ้าหลวงปู่ ขนาดไม่มีเน็ตอ่ะที่วัดป่าพลานเพชรที่นู่นเหมือนกัน เน็ตไม่มียังเดินไลฟ์สดได้เลย นั่นคือหลวงปู่ยังให้ถ่ายยังให้เปิด ที่นี่เหมือนกันหลายครั้งนะ ผมว่า มาห้าคนแล้วก็งวดก่อนนี้
มาห้าคน
พี่ อ่า พี่ พี่จงรักนะ อยู่ชลบุรี
มาไกล
ก็อยากมาที่นี่นานแล้วนะไม่มีใครพามา แต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแหละอยู่ๆก็อยากมาที่นี่นั่นแหละแกก็ขอพรทุกวันทุกวันสวดสวดมนต์ทำไงเนาะจะได้ไปกราบหลวงปู่สวงนะครับทำยังไงเนาะจะได้มากราบอยู่ๆก็มีคน พามาพาพามาขับรถนะพามาที่นี่มาห้าคน พอมาปุ๊บนี่ ก็จุดธูปนี่แหละ นะก็ได้รางวัลที่หนึ่งคนขับรถเนี่ยคนที่พามาได้รางวัลที่หนึ่ง ลองคิดดูคนที่ขับรถมาได้รางวัลที่หนึ่งแต่คน
พามา
คนคนที่พามา
คนคนขับรถ
ได้รางวัลที่หนึ่ง ได้รางวัลที่หนึ่งแกก็ได้รางวัลที่ห้าได้กันทุกคนเนาะ
ค่ะได้กันทุกคน
ครับได้กันทุกคนเนาะวันนี้ก็เดินทางปลอดภัยเด้อขอพรหลวงปู่เลยเด้อจ้ะสาธุสาธุอยู่ชัยภูมินะครับ นะก็หลวงปู่ให้โชคให้ลาภได้ละเพราะว่าไก่ไข่ในโลรถเนี่ยไม่เคยมี เป็นครั้งแรกรถก็จะมีโชคมีลาภด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่งวดนี้ก็งวดหน้าเด้อตามด้วย รอรอหน้าน่าจะงวดนี้มั้งรอหน้าด้วยจ้ะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
จ้า มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุรินทร์ครับ
โซลินอ๋อแสดงว่าจะมีโชคมีลาภเหมือนกันด้วยนี่
สาธุครับ
<laughs> ครับได้ทุกงวดบ่นี่
สวัสดีครับวันนั้นฝากขนมไว้ให้อยู่วันนั้นผมมาไม่เจอพี่
ได้ทุกงวดบ่
ก็มาครั้งที่มาสองครั้งอ่ะครับก็ได้ทั้งสองเลย
มาสองครั้งที่สอง
ได้สามตัวครับ
โอ้
ก็ได้เลขจากในในกระท่อมนี่แหละผมก็ดูวนเวียนวนเวียนวนเวียนไป
ไม่ไปไหนเลย โอ้ แต่คนได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมไม่ได้อยู่ไปอุดรเสียดายมากเลย
อ๋อ
งั้นก็จะได้รางวัลที่สองกับเขาอยู่
ก็แจมด้วย
อืม
อืมเขาได้ เดี๋ยวเขาจะมาขึ้นว่าวอยู่
อ๋อครับ
อ๋อ
อ๋อ
มาวันไหนเนาะคะ
รางวัลที่
คุณว่าวันไหนคะ
ขึ้นว่าวเขาว่าจะขึ้นบ้านใหม่เสร็จก่อนแล้วก็จะมา
อืม
เขาถูกไอ อ่ารางวัลที่หนึ่งสองใบแล้วก็คุณพี่เขาก็ถูกรางวัลที่ห้าแล้วก็
อ๋อ
เลขท้ายสองตัวเยอะแยะไม่รู้เท่าไหร่วะ <laughs> เยอะ
ครับอันนี้ผมก็เพิ่งมาจากอุดรนะครับพี่
ผมก็มาจากอุดรเหมือนกันนะพี่
อ๋อมาจากอุดรอ๋อ
อ๋อ ก็วันวันไปไหว้วันก่อนวันหวยออกวันที่สิบหกที่ว่ามีคนถูกอะไรนะเขาไปบนที่อยู่ที่ไอ้ศาลหลักเมืองบ้านดุงอะครับ
โอ้มาจากอุดรจ้ะ
ใช่ผมก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน
อืมแสดงเอาบุญ มา
งวดเมื่อกี้ถูกกี่ตัวนะคะ
อ่าสามตัวครับ
สามตัวตรงเลยบอกคะ
สามตัวตรงเลย
โอ้ได้เท่าไหร่คะเยอะไหมคะ
มันผมไม่ได้เล่นเยอะนะผมก็เล่นพอมีโชคลาภประมาณสองหมื่นประมาณเนี้ย
อ๋อได้จากไหนเนาะค่ะ
อ่าพี่เห็นเลขอันนั้นไหมเลขเลขอะไรนะเลขว่าวอะครับ
เลขว่าวตรงไหนเนาะค่ะ
งวดงวดที่ผ่านมาชุดนั้นนะครับเลขว่าวที่อยู่ข้างบนหลวงปู่อะครับ
โอ้เห็นเลยใช่ไหม
ที่ที่จะมีเหมือนเลขศูนย์สามแปดนะผมก็กลับไปกลับมา ครับก็ใส่ห้ามันก็เหมือนเลขศูนย์เนาะก็ใส่ห้าใส่อะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อก็ได้จากที่นี่เนาะ
ใช่ชุดที่ก่อนแล้วก็ได้อะไรนะเนี่ย เลขเนี่ยครับ
โอ้
เก้าศูนย์สามเนี่ยครับเห็นไหมเห็นเลขตรงนั้นไหมครับ
อ๋อเห็นค่ะ
ได้อีก
ใช่ผมก็ถ่ายไว้ผมก็ซื้อกลับไปกลับมามันก็ถูกเจอ
เห็นตรง โอ
อ๋อแล้วง้วดที่ผ่านมาได้ไหม
เนาะ
งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้
ไม่ได้มาที่นี่
ไม่ได้ซื้อ
ได้มาที่นี่ไหม
คือ แวะมาอยู่แต่ไม่ได้ซื้อคือแวะเอาว่ามาถวายก็ก่อนก่อนมานี่คือผมไปไปวัดไพรมาแล้วอะไรนะหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อแกชื่ออะไรนะครับอ่าที่เป็น
อ๋อ
จำไม่ได้
เจ้าวาดนะครับ
โอ
หลว้งพ่ออะไรนะชื่อจำไม่ได้ก็
ครับ
จำไม่ได้
แกก็เขียนว่าวให้
ครับ
มันมีเลขเหมือนสองสอง
ครับอืม
ผมก็ไม่ได้ซื้อ
ครับโอ
อืม
ผม้ก็ลืมซื้อ
สา เขียนไว้เลย
อ๋องวด งวดเมื่อกี้ไม่
เนี่ยเขียนไว้เลยเดี๋ยวให้ดู
อ๋อดูซองซองแล้วไม่ได้ซื้ออืม
ก็ไม่ได้ซื้อลืมเพราะว่าช่วงไปเที่ยวอุดรผมวุ่นๆผมก็ไม่ได้ซื้อครับ
อืมครับก็ถือว่าดวงดีเนาะ
ก็ถือว่าได้โชคกับปู่ครับปู่
หลวงปู่
ปูให้แน่นอน
ก็ให้
ปู่ให้แน่นอน
นะปูให้จริงๆจะให้บ่อยๆเนาะ
ปู่ก็ให้บ่อยๆขอขอก็ได้แต่ไม่ได้ซื้อเองงวดนี้ผิดเอง
อ๋อ งวดที่ถูกสามตัวงวดไหนคะ
งวดที่ออกอ่าอะไรนะไอ้ห้าสามแปดบนครับ
ห้าสามแปด
ใช่ใช่แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นที่ข้างบนมันออกเก้าศูนย์สามอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
อ๋อห้าสามแปด ค่ะ
แสดงว่าได้มาหลายงวดแล้ว
หรือหกหกศูนย์สามนะครับ
อ๋อหกศูนย์สาม
ใช่
อืม
ได้สองงวดติดเนาะ
สองงวดติดเลย
แต่งวดเมื่อกี้ไม่ได้เนาะ
งวด
งวดตะกี้ผมไม่ได้ซื้อเองครับ
ไม่ได้ซื้อ
แต่ได้ตัวเลขมาใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ได้ตัวเลขแต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อผมลืมอันนี้ผมลืมจริงนี่ไงท่านเขียน
เสียดายมากเนาะ
สองสองขอดูหน่อยจ้ะ ไปดูทางโน้นก็ได้
เนี่ยท่านเขียนอย่างนี้อีกอีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้
ไหนพี่ขอดูหน่อย
เนี่ยพี่เห็นไหมมันเป็นเหมือนเลขสองใช่ไหมเนี่ยผมไม่ได้โม้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือกลับด้านจะกลับ
อันนี้กลับด้านเนาะ
เลยพี่
เนาะ
อ๋อศรัทธาใช่ไหมครับ
<laughs> ครับใช่ศรัทธาด้วยขึ้นอยู่กับความศรัทธาด้วยครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะใช่เนาะ
คือ แบบไม่ต้องไปบอกว่าหลวงปู่ดีอย่างงู้นไม่ต้องบอกเลยนะความศรัทธา
ใช่ใช่ถ้าไม่ขึ้นอยู่กับความศรัทธาเรามันก็
ครับใช่
ไม่ได้เนาะ
ใช่
ค่ะ ศรัทธาด้วยแล้วก็เราก็มีดวงด้วยเนาะ
ครับ
มีโชคมีลาภด้วย
ใช่ก็ทำบุญเรื่อยๆมันทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ได้เพิ่มกับพ่อกับแม่กับบางทีก็เห็นก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ได้
ค่ะ อืมจ้ะ
พี่มาทันไหมไข่ที่ไข่บนรอรถเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ่าแฟนไปตามพอดีพอดีพัก
ไม่ทัน
ทันนะ
พักรถอยู่บนรถเพราะขี่รถมาไกล
เจอพอดี
แต่แต่ไม่ทันพอดีคนเจ้าของรถเขาให้ดู
ไม่ทัน อ๋อ
ครับเขาให้ดูที่เขาถ่ายรูปไว้
อืม
อ๋อถือว่ามีโชค
ครับ
พอดีเลย
มันจะได้มีโชคร่วมกัน
อ่า เฮงๆรวยๆเด้อพี่เด้อสาธุ
มาที
ครับ
สาธุจ้า
มา
ครับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังอย่างที่เห็นนะครับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนะครับหลายคนหลายท่านก็คือมีโชคมีลาภและปรารถนาอะไรก็ได้ แม้กระทั่งศาลา หลังใหญ่นี้ก็ได้จากโชคลาภทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับได้จากโชคลาภนะครับทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย คุณพี่จงรักนะครับท่านก็เป็นเจ้าภาพแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเสาแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ถูกเลขนะครับที่พา เอฟ ซี มาถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ พี่จงรักนะครับแล้วก็ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพแผงโซลาร์เซลล์ก็อธิษฐานเอาเด้อนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบ อ่าเก้านะเก้า น่าจะสิบเอ็ดนะครับน่าจะสิบเอ็ดหลอดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม แต่เสานี่เจ็ดนะครับเจ็ดต้นอยู่นี่นะครับก็จะอยู่ทุกกระท่อมหลวงปู่เลย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูบาทเก่าอีกเด้อนะครับติดตามทุกคลิปนะครับคุณผู้ชมนะติดตามทุกคลิปนะครับบาทเก่าก็เข้านะครับสองสองเดี๋ยวจะไปทำคลิปบาทเก่าอีกรอบนะครับ โอ้รถคันนี้ทำไม ดวงดีแท้
กะซา
โอ้เนาะ
น้องพารวย
อ๋อติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคนี่เด้อ
จ้า กำลังติดตามอยู่พอดีพอดีเลยค่ะตอนเนี้ย
ไลฟ์สด โอ้เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดวันตอนเย็นแต่เมื่อกี้นี้เพจ ที่เครื่องดับไปดูได้เลยตอนคุยเรื่องไข่บนกระท่อมแล้วก็เครื่องดับไปเลยเพจเพจขุมทรัพย์พญานาค นะครับก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากหลวงปู่ นะครับ ไก่สองตัวป่ะครับ
จ้า
ตียังไงเนาะถ้าไก่สองตัวน่าจะตีเป็นทะเบียนรถแต่ดูง่ายๆเนาะ
แต่ถือคติว่าหลวงปู่สวงเป็นคนง่ายๆ
แปดสอง
ครับ
ไม่ไม่ต้อง
แปดหนึ่งสองใช่ไหมคะ
ซับซ้อนให้ปวดหัว
ไม่ต้องซับซ้อน
หนึ่งสองแปดแปดหนึ่งสองหมุนไปหมุนมา
ไก่ก็ไก่กี่ตัวก็เออ
ไก่สอง
ประมาณนั้น
ไม่อยากพูดกลัวเคลื่อนกลัวเคลื่อน
อ๋อ ก็เคลื่อนแต่รู้รู้แล้วในใจใช่ไหมเนี่ย
แปดหนึ่งสองสองหนึ่งแปด
โอ้ ครับ ครับโอ้จะไปด้วยใช่ไหมครับไปดูบาท
ไปสิคะไม่ไปไม่ได้คอย
อ๋อนะครับโอ้ดีครับเดี๋ยวจะไปด้วยกันงั้นก็ บาทเก่าโบราณนะครับบาทเก่าที่สมัยไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบาทหลวงปู่สวงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ครับ รถรถน่าจะไปได้อยู่เนาะ
ฮะ
รถนี้น่าจะเข้าไปได้อยู่เนาะไม่สูง
ทำไมคะ
ดินทรายนิดหนึ่ง
ไกลไหมคะ
ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
อ๋อ
ได้นะไปได้อยู่ อืมโอเคครับ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวส่งทะเบียนรถก่อนจบนิดนึง เดี๋ยวเพื่อลืม
จ้า
โอ้เลขสวยมากเลยเนี่ยเจ็ดเจ็ดเนี่ย
นี่นะคะขอบล้อรถ
เจ็ด ไหน ไหน
นี่
ไม่บอกก็ต้องบอกกันแล้วไหนไหน โอ้ยหนอ
เนี่ย
ขอบอะไรเนี่ย
นี่นี่
มองไม่เห็นนะ อะไร
ไม่เห็นได้ยังไงคะ ยังไงก็เห็นค่ะ นี่ค่ะชัดเลย
ขอบสิบนี่เลยเดี๋ยวขยายหน่อย นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ มันห้าห้าสองห้าห้าเหรอ
ไข่มันอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อไข่ตรงนั้นก็พอดีเหรอ
พอดี
อืม เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน สองห้าห้า โอ้เลขในล้อเลยตัวนี่ลืมดูเลย โอ้ สาธุสาธุเด้อ ไหนดูเด้อในโลรถนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยเฮงๆรวยสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม